แล้วที่คุณยายเคยฝันว่าเห็นเงาดำๆเหมือนจะมาสะกิดเหมือนจะมามีอะไร
อ่า
มันเกิดขึ้นกับลูกสาวคุณสมใจด้วย
เฮ้ย
จ้ะ
เหมือน
เอ้ย
โอ้ยจริงเหรอ
แม่เลยเหรอคะ
จ้ะ
มันเป็นยังไงคะคืนนั้น
เป็นเดือนเลยจ้ะมีเป็นเงาดำๆมานอนกับเรา
นอนทับ
มีอะไรด้วยจ้ะ
มาข่มขืนนะเท่ากับมา
เฮ้ย
มาข่มขืนเลย
ยอมไหม
ข่มขืน
จ๋า
พี่ยอมไหม
ยอมไหม
บางครั้งก็มีจ้ะบางครั้งก็ไม่มีบางครั้งก็ยอมบางครั้งก็ไม่ยอม
มาเอาเอาคืนแรกที่มาก่อนได้ไหมเขามายังไงจำความรู้สึกคืนแรกได้ไหมคะ
เป็นเหมือนแม่เลยสีดำหมดเลยไม่เห็นหน้าของหนูเป็นเงาดำอย่างเดียวใหญ่
ฝันไหมมันรู้สึกว่าฝันหรือกึ่งหลับกึ่งตื่น
ๆมันเหมือนไม่ฝันเหมือนอำจ้ะเราจะลืมตาจะพยายามดูหน้าเขาเนี่ยแต่เราลืมไม่ได้เลย
ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ
ใช่จ้ะ
แล้วเขาก็มีอะไรกับเรา
ใช่จ้ะ
เหมือนจริงไหมคะ
เหมือนจ้ะ เหมือนเลยเหมือนเหมือน
เรามีอารมณ์กับเขาไหม
เป็นเป็นบางครั้งจ้ะ
เราเสร็จด้วยใช่ไหม
จ้ะเป็นบางครั้ง
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
ทั้งเดือนเลยเหรอพี่
เป็นเดือนจ้ะ
ประสบการณ์เยอะ
ทั้งเดือนเลยเหรอแล้วคุณไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยจ้ะเพลีย
อ๋
ไม่แล้วปัจจุบันนี้
อ๋อ
อ
ยังโดนอยู่ไหม
ไม่โดนแล้วจ้ะ
แม่ปัจจุบันนี้แม่ยังโดนอยู่ไหม
ไม่โดนค่ะ ก็ฉันด่ามันบอกไอ้ดำมึงร้ายมากนะไอ้ดำมึงระวังนะกูจะเอาหมอปลามาปราบ
โอ้โห
ฉันว่า
ขู่ผีแล้วหนึ่ง
โอ้ยแน่นอนเลย
เพราะว่าฉันเป็นคนไม่ใช่คนต่อต้านอะเพราะว่าฉันคนแข็งแข็งแกร่งกับเรื่องผีเนี่ย
โอ้ แล้วตอนนั้นคุณกลัวไหมอ่ะคุณสมใจ
ครับ
กลัวจ้ะก็เลย
ปรึกษาแม่ไหมคะ
ทนอยู่มาตั้งนานแล้วก็เลยคุยให้แม่ฟัง
แล้วพอคุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่
อ๋อ
จ้ะ
บอกว่ายังไงคะ
แม่ก็เลยโทรไปหาญาติที่ระยอง ให้ ไปหาตาคนหนึ่งแกแกบอกว่าแกดูให้แกดูแกถามบ้านเลขที่แล้วแกบอกว่าเนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็นเมืองเก่า เราปลูกบ้านทับเมืองเก่าอยู่
เอ้า
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติไหมคะบ้านอยู่อยุธยามันก็ต้องเป็นเมืองเก่าไหมคะ
จ้ะ
แต่เขาบอกว่าตรงนั้นเป็นเมืองเก่า
จ้ะว่า
ที่มีมี
เจ้าของตรงนั้นอ่ะเขาห่วง
อ๋อ
อ๋อ มาละพี่
เป็นไปได้
เจ้าที่แรงมาละ
ไม่คือผมเข้าใจนะมันเป็นไปได้สูงเลยนะเพราะว่าแม้กระทั่งไอ้ดำใหญ่ที่ว่ามามีอะไรกับแม่มามีอะไรกับหนูอะ และปัจจุบันเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้กันกี่คนนะ
สี่คนจ้ะ
ใครมั่งอะ
มีพ่อ
เขามีสามีแล้วตอนนี้
มีหนูแล้วก็มีแฟน
แฟนหนู
จ้ะ
แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนโดนอีกใช่ไหม
ไม่มีแล้วจ้ะ
จะอยู่กันผู้หญิงสองคนน่ะ
จ้ะ
เออผู้หญิงสองคน
เออใครไม่เจอกับตัวไม่รู้เนาะ
ผมเคยช่วยเหลือคนมีชื่อเสียงคนหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
น้องเป็นผู้ชายโดนผีผู้หญิงมันมีอะไรด้วยเหมือนกัน
เฮ้ย
อุ้ย ช่วยได้
ช่วยได้